ตามรายงานล่าสุด Binance กระดานแลกเปลี่ยนคริปโตที่ใหญ่ที่สุดในโลกได้ประกาศเผาโทเค็น Terra Luna Classic LUNC จำนวนมากถึง 5.57 พันล้านเหรียญในกลไกการเผาไหม้ LUNC ชุดที่ 17 โดยโทเค็น LUNC ทั้งหมดที่ถูกเผาโดยกระดานแลกเปลี่ยนคริปโตที่ใหญ่ที่สุดในโลก จนถึงปัจจุบันนี้ได้มีจำนวนมากถึง 49 พันล้าน หรือคิดเป็น 53% ของอุปทานทั้งหมดของโทเค็นที่ถูกเผาโดยชุมชน Terra Classic โดยราคาของโทเค็นในระบบนิเวศของ Terra อย่างโทเค็น LUNC และ USTC ได้เพิ่มขึ้นมามากกว่า 7% หลังจากที่ LUNC ได้ถูกเผาล่าสุดโดย Binance โดยเริ่มต้นปีนี้ด้วยความเชื่อมั่นในเชิงบวกสำหรับนักลงทุน โดยรายงานดังกล่าวได้เกิดขึ้นหลังจากที่ Binance ได้ส่งโทเค็น Terra Luna Classic LUNC จำนวน 5.57 พันล้านไปอย่างที่อยู่ในการเผาไหม้ตามธุรกรรมเมื่อวันที่ 1 มกราคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลไกการเผา LUNC ชุดที่ 11 ได้เกิดขึ้นในช่วงวันที่ 30 พฤศจิกายนถึง 30 ธันวาคม ด้วยการเผาครั้งล่าสุดของ Binance ได้เผาโทเค็น Terra Classic จำนวน 49.17 พันล้านโทเค็นจากธุรกรรมการซื้อขายแบบ spot LUNC และคู่ซื้อขายแบบ Margin หลังจากที่ LUNC ที่ถูกเผาโดย Binance ล่าสุดชุมชนได้เผาโทเค็น Terra LUNC ไปแล้วกว่า 92.5 พันล้านโทเค็นโดยในช่วงเดือนธันวาคม Binance ได้ทำการเผาโทเค็น Terra Luna Classic LUNC ไปแล้ว 3.90 พันล้านเหรียญด้วยอัตราการเผาไหม้ที่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญหลังจากปริมาณการซื้อขาย LUNC ที่เพิ่มขึ้นอย่างมากในกระดานแลกเปลี่ยนคริปโต Binance และกระดานแลกเปลี่ยนคริปโตอื่นๆได้เปิดตัวสัญญาถาวรของ USTC และคู่ซื้อขาย USTC และ LUNC ใหม่ซึ่งมีส่วนอย่างมากต่อการซื้อขายคริปโตที่พุ่งสูงขึ้นโดยราคาของ Terra Luna Classic LUNC และ USTC ได้เพิ่มขึ้นมาท่ามกลางขาขึ้นของตลาดในวงกว้างด้วยกลไกการเผาไหม้ของ Binance LUNC และผู้ค้าจำเป็นต้องจับตาดูราคาที่อาจมีการกลับตัวเนื่องจากการสำรองกำไรที่อาจจะเกิดขึ้นอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้และในปัจจุบันตอนนี้ราคาของเหรียญโทเค็น Terra Luna Classic LUNC มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ 1422 มีศูนย์นำหน้าอยู่ 4 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์โดยในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาราคาได้ติดลบลงไป 1.39% ตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด Snapper ของเรานั้นยังคงอยู่ในโซนสีแดงบ่งบอกว่าแรงขายนั้นมีมากกว่าแรงซื้อในฝั่งของตัวชี้วัดอย่าง MACD เองล่าสุดตอนนี้เส้นสัญญาณ MACD ยังคงต่ำกว่าระดับของเส้น Signal Line และล่าสุดตอนนี้สัญญาณของ MACD นั้นได้ทะลุต่ำกว่าศูนย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเรายังคงเตือนถึงการถูกเทขายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อสำหรับ LUNC โดยล่าสุดตอนนี้เหรียญนั้นยังคงอยู่ในระดับแนวรับที่สำคัญที่ระดับราคา 141 มีศูนย์นำหน้าอยู่ 3 ตัวหากเหรียญร่วงลงมาได้จริงนั้นเรายังคงมองว่าต้องเผชิญกับระดับแนวรับที่สำคัญที่ระดับราคา 102 มีศูนย์นำหน้าอยู่ 3 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์และถ้าหากเหรียญพุ่งกลับขึ้นไปได้นั้นเรายังคงมองว่าระดับแนวต้านที่สำคัญอยู่ที่ 200 มีศูนย์นำหน้าอยู่ 4 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์